แนวข้อสอบวิชาแบบธรรมเนียมทหาร ส่วนที่หนึ่งพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่ง พรบรับราชการทหารฉบับปัจจุบันใช้พรบฉบับใด ตอบพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สอง พรบรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ให้ไว้ในรัชสมัยใด ตอบรัชกาลที่เก้า สาม พรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ให้ไว้เป็นปีที่เท่าใดของรัชกาลใด ตอบปีที่เก้าของรัชกาลที่เก้า สี่ พรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตราขึ้นตามคำแนะนำและยินยอมของใคร ตอบสภาผู้แทนราษฎร ห้า พรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บังคับใช้วันที่เท่าไหร่ ตอบ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หมายเหตุมาตราสองบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปราชกิจจานุเบกษาลงเล่มที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตอนที่ สิบสาม วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หก พรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ยกเลิกข้อใด ตอบพรบรับราชการพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ด พรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีทั้งหมดกี่มาตราที่หมวดอะไรบ้าง ตอบ ห้าสิบเอ็ด มาตรา เก้า หมวด หมวดที่หนึ่ง บททั่วไป หมวดที่สอง การยกเว้น หมวดที่สาม การลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ หมวดที่สี่ การเรียกคนเข้ากองประจำการ หมวดที่ห้า การตรวจเลือกคนเข้ากองประจำการ หมวดที่หก การปลด หมวดที่เจ็ด บทกำหนดโทษ หมวดที่แปด บทเฉพาะกาล หมวดที่เก้า การรักษาพระราชบัญญัติ แปด ทหารกองเกินหมายความว่า ตอบผู้ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์และยังไม่ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรา สิบหก หรือ สิบแปด เก้า ทหารกองประจำการเมื่อรับราชการกองประจำการจนครบกำหนดแล้วจะปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง สิบ ทหารกองเกินซึ่งสำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วปลดเป็นทหารประเภทใดตอบทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง สิบเอ็ด ทหารกองประจำการหากมีโทษถูกจำคุกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีจะถูกปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบทหารกองหนุนประเภทที่สอง สิบสอง ทหารกองเกินเมื่อมีอายุพ้นปลดเป็นกองเกินแล้วให้ปลดเป็นทหารประเภทใดตอบทหารกองหนุนประเภทที่สอง สิบสาม ทหารที่รับราชการประจำการจนครบหารัมแล้วจะปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบพ้นราชการทหารประเภทที่หนึ่ง สิบสี่ นายทหารสัญญาบัตรที่ถูกปลดหรือถอดยศจะถูกปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบพ้นราชการทหารประเภทที่สอง สิบห้า ผู้ที่ต้องลงบัญชีทหารกองเกินตามภูมิลำเนาให้ลงบัญชีทหารกองเกินที่ใด ตอบ หนึ่ง ภูมิลำเนาเกิดบิดา สอง หากเป็นบุตรนอกสมรสให้ลงบัญชีทหารกองเกินที่ภูมิลำเนามารดา สาม ภูมิลำเนาตนเองหรือที่พบตัวบุคคล สิบหก ภูมิลำเนาทหารมีกี่แห่ง ตอบภูมิลำเนาทหารให้มีได้เพียงแห่งเดียว สิบเจ็ด การตรวจเลือกคนเข้าเป็นตำรวจกองประจำการกำหนดในมาตราใด ตอบมาตรา หก สิบแปด การเลือกคนเป็นตำรวจกองประจำการให้กระทรวงใดตกลงกัน ตอบกระทรวงมหาดไทยตกลงกับกระทรวงกลาโหม สิบเก้า หมวดที่หนึ่งหมวดอะไร ตอบบททั่วไป ยี่สิบ ชายที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายมีหน้าที่อะไร ตอบรับราชการทหาร ยี่สิบเอ็ด ทหารกองประจำการจะต้องรับราชการกองประจำการมีกำหนดกี่ปี ตอบ สอง ปี ยี่สิบสอง ผู้มีคุณวุฒิพิเศษหรือเมื่อมีกรณีพิเศษจะรับราชการทหารกองประจำการกี่ปี ตอบน้อยกว่า สอง ปี ยี่สิบสาม ทหารกองประจำการเมื่ออยู่ในกองประจำการให้ปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งมีทั้งหมดกี่ชั้น ตอบ สาม ชั้นกองหนุนชั้นที่หนึ่งจำนวน เจ็ด ปี กองหนุนชั้นที่สองจำนวน สิบ ปี กองหนุนชั้นที่สามจำนวน หก ปี ยี่สิบห้า ทหารกองประจำการเมื่อปลดเป็นทหารกองหนุนจนครบสามชั้นจะปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบพ้นราชการทหารประเภทที่หนึ่ง ยี่สิบหก บุคคลสำเร็จการฝึกศึกษาวิชาทหารตามหลักสูตรกระทรวงกลาโหมกำหนดจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง ตอบ หนึ่ง รับราชทหารกองประจำการน้อยกว่า สอง ปี สอง ขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด การออกหนังสือสำคัญให้แก่ทหารที่ปลดเป็นทหารกองหนุนเป็นหน้าที่ผู้ใด ตอบผู้ว่าราชการจังหวัดและสัสดีจังหวัด ยี่สิบแปด หากหนังสือสำคัญชารุดหรือสูญหายให้แจ้งต่อนายอำเภอท้องที่เสียค่าธรรมเนียมกี่บาท ตอบ หนึ่ง บาท ยี่สิบเก้า นักเรียนทหารอายุเท่าใดให้ขึ้นทะเบียนกองประจำการ ตอบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ สามสิบ ทหารกองเกินไปอยู่ต่างท้องที่เป็นการชั่วคราวเกินกี่วันให้แจ้งต่อนายอำเภอท้องที่ที่ตนอยู่ ตอบ สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด การย้ายที่อยู่หรือการย้ายภูมิลำเนาทหารต้องแจ้งงอนายอำเภอท้องที่ที่ตนย้ายเข้าภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ย้ายเข้ามาอยู่ในท้องที่ ตอบ สามสิบ วัน สามสิบสอง หมวดที่สองคือหมวดอะไร ตอบการยกเว้น สามสิบสาม หมวดสองยกเว้นเรื่องใดบ้าง ตอบ หนึ่ง ยกเว้นไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สอง เมื่อลงบัญชีทหารกองเกินแล้วไม่เรียกมาตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการในยามปกติ สามสิบสี่ บุคคลใดบ้างยกเว้นนไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ตอบ หนึ่ง พระภิกษุที่สมณศักดิ์หรือที่เป็นปริญญาและนักบวชในพุทธศาสนานิกายจีนหรือยวนที่มีสมณศักดิ์ สอง คนพิการทุพพลภาพซึ่งไม่สามารถเป็นทหารได้ สาม บุคคลซึ่งไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารได้เฉพาะบางท้องที่กำหนดในกฎกระทรวง สามสิบห้า บุคคลใดบ้างเมื่อลงบัญชีทหารรองเกินแล้วไม่เรียกมาตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการตอบ หนึ่ง พระภิกษุสามเณรและนักบวชในพุทธศาสนาแห่งนิกายจีนหรือยวนซึ่งเป็นนักธรรมตามที่กระทรวงศึกษาธิการรับ สอง นักบวชศาสนาอื่นซึ่งมีหน้าที่ประจำในกิจของศาสนาตามที่กำหนดในกฎกระทรวงและผู้ว่าราชการจังหวัดออกใบสำคัญให้ไว้ สาม บุคคลซึ่งอยู่ในระหว่างการฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรที่กระทรวงกลาโหมกำหนดตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร สี่ นักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารของกระทรวงกลาโหม ห้า ครูซึ่งประจำทำการสอนหนังสือหรือวิชาการต่างๆที่อยู่ในความควบคุมของกระทรวงทบวงกรมหรือราชการส่วนท้องถิ่นทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงและผู้ว่าราชการจังหวัดออกใบสำคัญให้ไว้ หก นักศึกษาของศูนย์กลางอบรมการศึกษาผู้ใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ด นักศึกษาของศูนย์ฝึกการบินพลเรือนของกระทรวงคมนาคม แปด บุคคลซึ่งได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ เก้า บุคคลซึ่งได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดจุกครั้งเดียวตั้งแต่สิบปีขึ้นไปหรือเคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหลายครั้งรวมกันตั้ง แต่สิบปีขึ้นไปหรือเคยถูกศาลพิพากษาให้กักกัน สามสิบหก หมวดสามคือตอบการลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ สามสิบเจ็ด ชายไทยเมื่อมีอายุเท่าใดให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินตอบอายุย่างเข้าสิบแปดปี สามสิบแปด หากไม่สามารถไปลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองได้สามารถให้ผู้ใดดำเนินการแทนได้ตอบบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้ สามสิบเก้า หากไม่ไปลงบัญชีทหารกองเกินและไม่มีบุคคลใดไปแจ้งแทนให้ถือว่าผู้นั้นมีความผิดใดตอบหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาลงบัญชีทหารกองเกิน สี่สิบ ตามมาตราที่สิบหกผู้ซึ่งลงบัญชีทหารกองเกินให้ถือว่าเป็นทหารกองเกินตั้งแต่เมื่อใดตอบหนึ่งมกราคมของพุทธศักราชถัดไป สี่สิบเอ็ด นายอำเภอจัดการประกาศรายชื่อผู้ที่ต้องลงบัญชีทหารกองเกินในเดือนใดตอบกันยายน สี่สิบสอง ตามมาตราสิบแปดผู้ซึ่งมิได้ลงบัญชีทหารกองเกินพร้อมคนชั้นปีเดียวกันเมื่อลงบัญชีทหารกองเกินให้ถือว่าเป็นทหารกองเกินตั้งแต่เมื่อใด ตอบตั้งแต่วันลงบัญชีทหารกองเกิน สี่สิบสาม เมื่อมีเหตุจำเป็นผู้ใดมีอำนาจประกาศเรียกบุคคลที่ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ไปแสดงตนเพื่อนบัญชีทหารกองเกินใหม่ได้ตอบนายอำเภอ สี่สิบสี่ นายอำเภอมีอำนาจประกาศเสียบเกลียกไปแสดงตนลงบัญชีทหารกองเกินใหม่ได้ภายในกำหนดกี่วันตอบ เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศ สี่สิบห้า บุคคลตามข้อใดให้ยกเว้นไม่ต้องลงบัญชีทหารกองเกินตอบ หนึ่ง พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หรือที่เป็นปริญญาและนักบวชในพุทธศาสนาแห่งนิกายจีนหรือยวนที่มีสมณศักดิ์ สอง บุคคลซึ่งไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารได้เฉพาะบางท้องที่ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สี่สิบหก บุคคลใดไม่ต้องไปแสดงตนต่อนายอำเภอเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินตอบ หนึ่ง สามเณรปริญญา สอง ผู้ซึ่งอยู่ในระหว่างควบคุมหรือคุมขังของเจ้าพนักงาน สี่สิบเจ็ด หมวด สี่ คือ ตอบการเรียกคนเข้ากองประจำการ สี่สิบแปด ทหารกองเกินเมื่อมีอายุเท่าใดต้องไปแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกที่อำเภอท้องที่ซึ่งเป็นภูมิลำเนาทหารของตน ตอบอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปี สี่สิบเก้า นายอำเภอจัดประกาศให้ทหารกองเกินไปแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกในเดือนใด ตอบตุลาคม ห้าสิบ ทหารกองเกินซึ่งถูกหมายเรียกต้องมาทำการตรวจเลือกเว้นแต่ ตอบ หนึ่ง ข้าราชการซึ่งได้รับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยปัจจุบันทันด่วนให้ไปราชการอันสำคัญยิ่งหรือไปราชการต่างประเทศ โดยคำสั่งของเจ้ากระทรวง สอง นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สาม ข้าราชการหรือผู้ปฏิบัติงานในสถานที่ราชการหรือโรงงานอื่นใดในระหว่างที่มีการรบหรือการสงครามอันเป็นอุปกรณ์ในการรบหรือการสงครามและอยู่ในความควบคุมของกระทรวงกลาโหม สี่ บุคคลซึ่งกำลังปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยทหารในราชการสนาม ห้า เกิดเหตุสุดวิสัย หก ไปเข้าตรวจเลือกที่อื่น เจ็ด ป่วยไม่สามารถจะมาได้โดยให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้มาแจ้งต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือก ห้าสิบเอ็ด ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด กรณีใดต้องได้รับการผ่อนผันเฉพาะคราวจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตอบ หนึ่ง ข้าราชการซึ่งได้รับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยปัจจุบันทันด่วนให้ไปราชการอันสำคัญยิ่งหรือไปราชการต่างประเทศโดยคำสั่งของเจ้ากระทรวง สอง นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สาม ข้าราชการหรือผู้ปฏิบัติงานในสถานที่ราชการหรือโรงงานอื่นใดในระหว่างที่มีการรบหรือการสงครามอันเป็นอุปกรณ์ในการรบหรือการสงครามและอยู่ในความควบคุมของกระทรวงกลาโหม สี่ บุคคลซึ่งกำลังปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยทหารในราชการสนาม ห้าสิบสอง หมวด ห้า คือ ตอบการตรวจเลือกคนเข้ากองประจำการ ห้าสิบสาม รัฐมนตรีกหกำหนดผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าตำแหน่งใดเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือกและคณะกรรมการชั้นสูง ตอบพบพล ห้าสิบสี่ การตรวจเลือกคนเข้ากองประจำการมีคณะกรรมการอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง คณะกรรมการตรวจเลือก สอง คณะกรรมการชั้นสูง ห้าสิบห้า คณะกรรมการตรวจเลือกประกอบด้วยผู้ใดบ้าง ตอบ หนึ่ง นสัญญาบัตรมียศไม่ต่ำกว่าพันโท จำนวนหนึ่งคนประธานกรรมการ สอง นสัญญาบัตรมียศไม่สูงกว่าพันโทจำนวนไม่เกินสองคนกรรมการ สาม สัสดีจังหวัดหรือผู้แทนจำนวนหนึ่งคนกรรมการ สี่ นสัญญาบัตรผู้ประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบันชั้นหนึ่งสาขาเวชกรรมหนึ่งหรือหลายคนกรรมการ ห้าสิบหก คณะกรรมการชั้นสูงประกอบด้วย ตอบหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทนจำนวนหนึ่งคนประธานกรรมการ สอง เจ้าหน้าที่สัสดีซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าสัสดีจังหวัดจำนวนหนึ่งคนกรรมการ สาม ข้าราชการอื่นไม่ต่ำกว่าหัวหน้าแผนกจำนวนหนึ่งคนกรรมการ ห้าสิบเจ็ด นายอำเภอท้องที่ที่มีการตรวจเลือกมีหน้าที่ ตอบหนึ่ง จัดสถานที่ทำการตรวจเลือก สอง จัดเจ้าหน้าที่และเอกสารในการตรวจเลือก สาม จัดคนซึ่งมาตรวจเลือกให้รวมอยู่เป็นตำบลเพื่อฟังเรียกชื่อ สี่ สอบสวนบุคคลซึ่งร้องขอในเหตุต่างๆ ห้า ตรวจทานและบันทึกบัญชีเรียกของอำเภอตามผลการตรวจเลือก หก ปฏิบัติการอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ห้าสิบแปด เมื่อคัดคนที่ยกเว้นด้วยเหตุต่างๆออกแล้วมีจำนวนหารกองเกินที่จะรับราชการให้ผ่อนผันกับบุคคลประเภทใด ตอบหนึ่ง เลี้ยงบิดามารดาพิการหาเลี้ยงชีพไม่ได้ สอง หาเลี้ยงบุตรซึ่งมารดาตายหรือเลี้ยงพี่น้องซึ่งพิการหาเลี้ยงชีพไม่ได้มารดาเสียชีวิต สาม บุคคลระหว่างศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ห้าสิบเก้า ทหารที่หลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่มาให้คณะกรรมการตรวจเลือกตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้ผู้นั้นกระทำอย่างไร ตอบเข้ากองประจำการในปีนั้นหรือปีถัดไปโดยไม่ให้จับฉลาก หกสิบ ทหารกองเกินเมื่อรับราชการทหารกองประจำการให้รีบกระทำสิ่งใด ตอบรีบขึ้นทะเบียนกองประจำการโดยไม่ชักช้า หกสิบเอ็ด ทหารกองเกินหรือทหารกองหนุนมีหน้าที่ ตอบรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือทดลองความพรั่งพร้อมและในการระดมพล หกสิบสอง การระดมพลให้กระทำโดย ตอบพระราชกฤษฎีกา หกสิบสาม กระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่อย่างไรบ้างในการเรียกทหารกองเกินหรือทหารกองหนุนเข้ารับราชการในการเรียกพล ตอบ กหเป็นผู้จัดเตรียมและอำนวยการ กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการเรียกและส่งทหารเข้ารับราชการตามประสงค์ของ กห หกสิบสี่ หมวดที่หกคือ ตอบการปลด หกสิบห้า ทหารกองเกินเมื่อมีอายุครบกำหนดปลดแล้วให้ปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบทหารกองหนุนประเภทสอง หกสิบหก ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทสองชั้นที่สองเมื่อมีอายุ ตอบอายุ สามสิบ ปีบริบูรณ์ หกสิบเจ็ด ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทสองชั้นที่สามเมื่อมีอายุ ตอบอายุ สี่สิบ ปีบริบูรณ์ หกสิบแปด เมื่อมีอายุ สี่สิบหก ปีบริบูรณ์ทหารกองหนุนประเภทที่สองให้ปลดเป็นทหารประเภทใดตอบพ้นราชการทหารประเภทที่สอง หกสิบเก้า ทหารกองประจำการหากต้องโทษจำคุกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีจะปลดเป็นทหารประเภทใดตอบพ้นราชการทหารประเภทที่สอง เจ็ดสิบ ถ้านอสัญญาบัตรถูกปลดหรือถอดยศให้ปลดเป็นทหารประเภทใด ตอบพ้นราชการทหารประเภทที่สอง เจ็ดสิบเอ็ด หมวดเจ็ดคือ ตอบบทก้าหนดโทษ เจ็ดสิบสอง หากหนังสือสำคัญสูญหายต้องปฏิบัติอย่างไรและจะมีกำหนดโทษอย่างไรหากไม่ปฏิบัติตาม ตอบแจ้งนายอำเภอท้องที่ภายใน สามสิบ วัน ระวางโทษปรับไม่เกิน สิบสอง บาท เจ็ดสิบสาม บุคคลไม่มาลงบัญชีทหารกองค์เกินหรือไม่มารับหมายเรียกระวังโทษ ตอบจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน สามร้อย บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เจ็ดสิบสี่ หลีกเลี่ยงไม่มาให้คณะกรรมการตรวจเลือกระวังโทษ ตอบจำคุกไม่เกิน สาม เดือน เจ็ดสิบห้า ทหารกองเกินหรือกองหนุนหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่เข้ารับราชการทหารในการเรียกระดมพลเพื่อฝึกวิชาทหาร ต้องระวังโทษ ตอบจำคุก สาม เดือนถึง สี่ ปี เจ็ดสิบหก ทหารกองเกินหรือกองหนุนหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่เข้ารับราชการทหารในการเรียกระดมพลเพื่อตรวจสอบตามมาตรา สามสิบหก ต้องระวังโทษ ตอบจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน สามร้อย บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เจ็ดสิบเจ็ด บุคคลใดทำร้ายตนเองเพื่อไม่ให้เข้ารับราชการทหารกองประจำการมีความผิดต้องระวังโทษ ตอบจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด ปี เจ็ดสิบแปด ผู้สมรู้ร่วมคิดในการทำร้ายตนเองเพื่อไม่ให้เข้ารับราชการทหารมีโทษต้องระวังโทษ ตอบจำคุก หก เดือนถึง สี่ ปี เจ็ดสิบเก้า ใช้กลอุบายหลอกล่อเจ้าหน้าที่จนหลงเชื่อโดยเจตนาหลีกเลี่ยงให้พ้นจากการเข้ารับราชการทหารมีความผิดต้องระวังโทษ ตอบจำคุกไม่เกิน สาม ปี แปดสิบ หมวด แปด คือ ตอบบทเฉพาะกาล แปดสิบเอ็ด หมวด เก้า คือ ตอบการรักษาพระราชบัญญัติ แปดสิบสอง ผู้ใดรักษาการตามพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอบ รัฐมนตรี กหและรมตมท แปดสิบสาม กฎกระทรวงบังคับใช้ได้เมื่อใด ตอบเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา แปดสิบสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คือ ตอบจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี
แนวข้อสอบกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกตามความในพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่ง กฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาศัยอำนาจในมาตราใดแห่งพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอบมาตรา สี่สิบเอ็ด และมาตรา ห้าสิบเอ็ด สอง โรคหรือสภาพร่างกาย หรือสภาพจิตใจ ซึ่งไม่สามารถจะรับราชการทหารได้ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด คือ ตอบ หนึ่ง โรคหรือความผิดปกติของตา สอง โรคหรือความผิดปกติของหู สาม โรคของหัวใจและหลอดเลือด สี่ โรคเลือดและอวัยวะสร้างเลือด ห้า โรคของระบบหายใจ หก โรคของระบบปัสสาวะ เจ็ด โรคหรือความผิดปกติของกระดูกข้อ กล้ามเนื้อ แปด โรคของต่อมไร้ท่อและภาวะผิดปกติของเมตาบอลิซึม เก้า โรคติดเชื้อ สิบ โรคทางประสาทวิทยา สิบเอ็ด โรคทางจิตเวช สิบสอง โรคอื่นๆ สาม กฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บังคับใช้ตั้งแต่วันที่เท่าใด ตอบตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กฎกระทรวงบังคับใช้ได้เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา สี่ กฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้ไว้ณวันที่เท่าใด ตอบ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้า ผู้ลงนามในกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือผู้ใดบ้าง ตอบ หนึ่ง พลเอกชวลิตยงใจยุทธ รัฐมนตรีกห สอง นายสนอเทียนทอง รัฐมนตรีมท หก โรคหรือความผิดปกติของตามีอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ตาข้างใดข้างหนึ่งบอด สอง สายตาไม่ปกติ สาม ต้อแก้วตาทั้งสองข้าง สี่ ต้อหิน ห้า โรคขั้วประสาทตาเสื่อมทั้งสองข้าง หก กระจกตาอักเสบเรื้อรังหรือขุ่นมัวทั้งสองข้าง เจ็ด โรคหรือความผิดปกติทางหูมีอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง หูหนวกทั้งสองข้าง สอง หูชั้นกลางอักเสบเรื้อรังทั้งสองข้าง สาม เยื่อแก้วหูทะลุทั้งสองข้าง แปด หูหนวกคือใช้คลื่นเสียงในช่วงใด ตอบความถี่ ห้าสิบ ถึง สองพัน รอบวินาทีหรือเกินกว่า ห้าสิบห้า เดซิเบล เก้า โรคของหัวใจและหลอดเลือดคือโรคอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง หัวใจหรือหลุดเลือดพิการ สอง ลิ้นหัวใจพิการ สาม การเต้นของหัวใจผิดปกติ สี่ โรคของกล้ามเนื้อหัวใจ ห้า หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง หก หลอดเลือดภายในกะโหลกศีรษะพองหรือผิดปกติ สิบ โรคเลือดและอวัยวะสร้างเลือดคืออะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง โรคเลือดหรืออวัยวะสร้างเลือดผิดปกติอย่างถาวร สอง ภาวะม้ามโต สิบเอ็ด โรคของระบบหายใจคือโรคอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง สอง โรคหลอดลมพอง สาม โรคหืด สี่ โรคของระบบหายใจที่ทำให้สมรรถภาพปอดลดลงอย่างถาวร สิบสอง โรคของระบบปัสสาวะคือโรคอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ไตอักเสบเรื้อรัง สอง กลุ่มอาการไตพิการ สาม ไตวายเรื้อรัง สี่ ไตของเป็นถุงน้ำแตกแตก สิบสาม โรคหรือความผิดปกติของกระดูกข้อและกล้ามเนื้อ ตอบ หนึ่ง ข้ออักเสบเรื้อรังจนกระดูกเปลี่ยนรูป สอง แขนขามือเท้านิ้วอย่างใดอย่างหนึ่งผิดปกติ สาม คอเอียงหรือแข็งทื่อชนิดถาวร สี่ กระดูกสันหลังโก่งหรือคดหรือแอ่น จนเห็นชัดเจน ห้า กล้ามเนื้อเหี่ยวลีบหรือหดสั้น สิบสี่ โรคของต่อมไร้ท่อและภาวะผิดปกติของเมตาบอลิสมคืออะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยไปอย่างถาวร สอง ภาวะต่อมพาราไทรอยด์ไปอย่างถาวร สาม ภาวะต่อมใต้สมองผิดปกติอย่างถาวร สี่ เบาหวาน ห้า ภาวะอ้วน หก โรคหรือความผิดปกติเกี่ยวกับเมตาบอลิสม สิบห้า ภาวะอ้วนมีดัชนีความหนาของร่างกายตั้งแต่เท่าใด ตอบ สามสิบห้า กกตรม สิบหก โรคติดเชื้อมีโรคอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง โรคเรื้อน สอง โรคเท้าช้าง สาม โรคติดเชื้อเรื้อรัง สิบเจ็ด โรคทางประสาทวิทยามีอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง จิตเจริญล่าช้า สอง ใบ้ สาม ลมชักหรือโรคที่ทำให้มีอาการชัก สี่ อัมพาตของแขนขามือหรือเท้าชนิดถาวร ห้า สมองเสื่อม หก โรคหรือความผิดปกติของสมองหรือไขสันหลัง เจ็ด กล้ามเนื้อหมดกำลังอย่างหนัก สิบแปด จิตเจริญช้ามีระดับเชาวน์ปัญญาเท่าไร ตอบ หกสิบเก้า หรือต่ำกว่า สิบเก้า โรคทางจิตเวชคือโรคอะไร ตอบโรคจิตหรือโรคที่ทำให้จิตผิดปกติอย่างรุนแรงและถาวร ยี่สิบ โรคอื่นๆ มีโรคอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง กระเทย สอง มะเร็ง สาม โรคตับอักเสบเรื้อรังชนิดร้ายแรง สี่ ตับแข็ง ห้า คนเผือก หก โรคลูปัสอิริธิมาโตซัสทั่วร่างกาย เจ็ด กายแข็งทั่วร่างกาย แปด รูปวิปริตต่างๆ ยี่สิบเอ็ด รูปวิปริตต่างๆ ได้แก่อะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง จมูกโหว่ สอง เพดานโหว่หรือสูงหรือลิ้นไก่สั้นพูดไม่ชัด